จี๊บเหี้ย
กันใจไป
ดู นิดนึงนิดนึง
สาม
ไอ้สัตว์แม่พ่อเหี้ยลูกสัตว์
โอ้โห เยอะผีกลายเป็นกะหรี่ทั้งนั้น
เฮ้ยไปไป ไปไป
บรรลุแล้วกูบรรลุแล้วแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มาดิ เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
เจ็บ
ว่า
ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรเอามันเป็น
เจมอยู่ปะเนี่ย
ทำไม
มันที่ข้อดีมาดูเป็นเพื่อนกูก่อนกูกลัว
โอเคโอเคโอเค
โอเด้งอ่ะ
โอ้เรื่องไปแดกข้าวแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยนึกจะไปก็ไป
มึงอ่านแชทดิแชทเขาบอกมึงจะตายห่าแล้ว
กูรู้ละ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 ตอนนี้กูรู้แบบจริงๆ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
ไอ้วุฒิมึงใช้สมองดิวุฒิคิดดิ
เชื่อหัวสมอง
อูดไม่มีนะ
อุ้ย โอ้
แทบขึ้นไปป้าเดมี่
อุ้ย
ตาเล่น
อีเลยเหรอวุฒ
ไม่ใช่มันยังไม่ได้พูดอีโจอีสัตว์
โอ้
นี่
ฮะ
ไปยังไงต่อวะไอ้เหี้ย กูรู้ละกูรู้ละ ต้องใช้สมองและสองมือสร้างไม่ใช่เอาแต่ภาพนะไม่ลงมือทำ
เจี๊ย โคตรเฉียบอ่ะ พี่เจมาโลเปล่า
เออ หนึ่งน้องพี่ดูเพื่อนพี่แก้ปัญหาก่อน
นี่ไงสัตว์ ได้ทันทีเหี้ย
เฮ้ยจัด
เนี่ย
ไม่ได้แล้วไงต่อ ได้จริงไหมนี่ อุ้ยเฮีย
นี่ไง ย่ารถไฟป๊อป
ห่างหน่อยห่างหน่อย ห่างหน่อยห่างหน่อยห่างหน่อย
อ่ะ ห่างไปโจห่างไป
ห่างหน่อยห่างหน่อย มันนำเฮียอะไรอ่ะ
มันทำงาน มันทำงานนานจังล่ะ นั่นไงอะไรมันเป็นแต่งๆทางซ้ายอ่ะ
ไหน
นี่ไง
ไหนวะเจมส์
ทำสามอันเนี่ยมันมีแต่งอันเดียวคืออะไร
อ๋อเอามาให้ดึง
เนี่ย ไป
อ๋อดึงส่วนประกอบเข้าไป มันจะออกมาทางไหนวะอ๋อ เจมส์นี่คือเสียงของการทำของเล่นจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่
ของเล่นพ่อมันดังฮีฮีอย่างงี้เหรอเพื่อน
อืมตีดตีดมันตีดตีด
ก็มันนี่แบบนี้แบบเสียงโหยหวนนะเพื่อน
เนี่ยมาละ หึ เสียงของเล่นหรือเสียงคนเดิน เอ้า
อุ้ย
นี่มาแล้วตุ๊กตาหมีเหรอ
ไหนมาอะไร
ไม่มาเนี่ยที่ออกมานะไงนี่ นี่
ที่เทียมชอบทำเรื่องเล็กๆให้เป็นเรื่องใหญ่นะไอ้เหี้ยเออรู้แล้วไอ้สัตว์
นี่มึงดูดิเนี่ยมันกำลังขยับ มึงระแวงอะไรเนี่ยอย่าระแวงดิ
มันเกมผีไอ้เหี้ย ไหนกูเสียวตอนมันเปิดเนี่ย
ฮะ ไม่ต้องไปหยิบมาหรือเปล่า นี
ยี่
่
แม่มึงตายเหรอ
นี่เราไปวาง ไอ้
โหมืดอย่างนี้ไปให้พ่อมึงเดินนะไอ้หน้าหี
เนี่ยประตูเปล่าประตู ซ้ายครับไม่ใช่นะแล้ว
เจมกูไม่กล้าไป
ไปหน่อย
เอ๊ะไอโจมันก็ต้องไปไหมมีทางเดียว
อย่าไปกลัวเว้ยความมืดมันทำให้มึงกลัวเฉยเฮ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ หูแม่งมองตามด้วย เจี๊ยบเหี้ย
กั้นใจไป
โจ นิดนึงนิดนึง
สาม
ไอ้สัตว์แม่พ่อเหี้ยลูกสัตว์
โอ้โห
เจ็บอะไรอี
เยอะผีกลายเป็นกะหรี่ทั้งนั้น
เฮ้ยไปไป ไป
โจ
ไป
เฮ้ยเหี้ยไม่กว่าเดิมอีก
มึงวิ่งไม่คิดชีวิตเลยเหรอ
อุ้ย หน้าหลังหยีหน้าหลังหยีลูกกะหรี่สัตว์เหี้ยเหี้ย เหี้ยอย่ามายุ่งกับกู
โจมันวิ่งตาม
อยู่มันตามด้วยความไว้
เหี้ยนะอีสัตว์
เข้าใจไหมอย่าตายเข้าใจไหมไป
เฮ้ยกูกลัว ผมเป็นคนน่ากลัวเลย กูต้องวิ่งออกไป
รู้แล้ว
โอเคงั้นวิ่งหันหลัง
ปึ๊บถูกแล้วก็เดินออกมา ปึ๊บ
มาละ
ปึ๊บ
เฮ้ยเหี้ยขนาดเจอแล้วรอบหลอกไม่ยังน่ากลัว
รอบสองมันมาเต็มตัวเลย
เดี๋ยวมีเงียบกูตั้งตาหนีอยู่มันจะโผล่ข้างหน้าควายเหี้ยลูกกะหรี่สัตว์แล้วกูชูนิ้วกลางใส่
สวนมึงขึ้นมา กูไม่ดูแล้วได้ไหมอะกูก็กลัวเหมือนกันนะ
เออโจกูไม่อยากดูแล้วมึงเล่นมาคนเดียวแล้วกัน
ไป ว่าเล่น FiveM ดีกว่า
<laughs>
ไปเฮีย ไป
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying up.